สวัสดีครับ วันนี้เราจะมาทำบุญไหว้พระกันที่ วัดเขาสวรรค์ตาก จังหวัดจันทบุรีนะครับ เที่ยววัดสวยสไตล์ล้านนา วัดเขาสวรรค์ตาก จันทบุรี หากใครได้มาเยือนเมืองผลไม้จังหวัดจันทบุรีกำลังมองหาสถานที่ สงบจิตสงบใจอยากไปไหว้พระทำบุญ ชมพุทธศิลป์รูปแบบสไตล์ล้านนาที่งดงาม ก็คือ มาเที่ยววัดสไตล์ล้านนาที่วัดเขาสวรรค์ตาก จังหวัดจันทบุรีได้เลยนะครับ ใจสงบ เห็นธรรม ปล่อยวางความวุ่นวายและก้าวสู่ธรรมะกลางขุนเขา ความเป็นมาของวัดแห่งนี้สมัยก่อน วัดนี้เพิ่งสร้างเสร็จเมื่อปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยห้าสิบสี่ โดยผู้สร้างได้ซื้อที่ดินประมาณ หกร้อย ไร่ถึง เจ็ดร้อย ไร่เมื่อปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยห้าสิบสาม เดิมที่บริเวณตรงนี้เรียกว่า เขาตาก พื้นที่เป็นที่ราบลุ่มสลับเนินเขาปลูกผลไม้เช่นทุเรียนเงาะมะไฟ ผู้สร้างต้องการสร้างเป็นสถานที่สำหรับปฏิบัติธรรมที่มีความสงบ จึงเกิดเป็นวัดเขาสวรรค์ตากขึ้นมา วัดนี้ตกแต่งด้วยสไตล์ล้านนาที่มีการลงรักปิดทองตกแต่งตาม ฉบับของวัดไทย สีสันของวัดตัดกับสีของเนินเขาและท้องฟ้าอย่างสวยงาม โดยเฉพาะศาลากลางน้ำที่มีการตกแต่งตัวพญานาคด้วยกระเบื้องที่สวยงาม เป็นงาน ศิลปะวิจิตรสุด สุดๆของคนที่มาปฏิบัติธรรมที่นี่ นอกจากจะได้อากาศที่บริสุทธิ์แล้ว ยังได้ความสงบเพราะอยู่ห่างไกลจากถนน แถมยังได้ความสุข ทางใจเพราะวัดนี้สวยงามมากนะครับ ก่อนอื่นเรามาดูประวัติวัดเขาสวรรค์ตากกันก่อนนะครับ วัดเขาสวรรค์ตาก ตำบล ปัถวี อำเภอมะขาม จังหวัดจันทบุรีนะครับ สักหน่อยวัดนี้เป็นวัดสถานปฏิบัติธรรมที่เงียบสงบ เป็นวัดที่มีพุทธศิลป์ที่งดงามรูปแบบสไตล์ล้านนา วัดแห่งนี้ตั้งอยู่บริเวณ เขาตาก เป็นพื้นที่ราบลุ่มสลับ เนินเขาปลูกผลไม้ทุเรียนมะไฟ และตอนหลังได้มามีปลูก สวนยางอยู่ด้านหลังโบสถ์นะครับ วัดแห่งนี้ตั้งเป็นวัดขึ้นเมื่อวันที่หนึ่งกรกฎาคมพุทธศักราชสองพันห้าร้อยห้าสิบสี่ บนพื้นที่ หกร้อยห้าสิบไร่ เป็นวัดที่มีพุทธศิลป์ที่งดงามรูปแบบสไตล์ล้านนา วัดนี้พื้นที่ราบลุ่มสลับเนินเขานะครับ บนพื้นที่หกร้อยห้าสิบไร่ภายในมีภายในวัดมีวิหารพุทธานุภาพ ภายในเป็นที่ประดิษฐานพระบรมสารีริกธาตุและพระประธานด้านหลังมีกำแพงศิลป์ที่ตกแต่งด้วยกระจกสีสร้างลวดลายด้วยต้นกระประพฤกษ์ ซึ่งมีความอุดมสมบูรณ์และความเจริญรุ่งเรือง มีวิหารสมเด็จพระเจ้าตากสินมหาราชและหออุปคุต วัดมีความสำคัญหลายด้านทั้งเชิงศาสนาวัฒนธรรมและการท่องเที่ยว วัดเขาสวรรค์ตากเป็นสถานที่ปฏิบัติธรรมเผยแพร่พระพุทธศาสนาให้พุทธศาสนิกชนช่วยการเสริมสร้างศรัทธาให้แก่ประชาชนที่มาเยี่ยมชมและปฏิบัติธรรม มีสถาปัตยกรรมแบบล้านนาที่งดงาม ประดับตกแต่งด้วยลวดลายอันวิจิตร บรรจงและจะเป็นแหล่งเรียนรู้ทางงานทางด้านศิลปะงานสถาปัตยกรรม ที่ได้อิทธิพลจากล้านนามีการอนุรักษ์และเผยแพร่วัฒนธรรมไทยให้แก่คนชุดหลัง และยังเป็นแหล่งท่องเที่ยวเชิงศาสนาดึงดูดผู้ศรัทธาและนักท่องเที่ยว จากทั่วมุม ออของโลกอีกด้วยนะครับ ปัจจุบันมีพระ สักยสรประภัสสรจิตโตเป็นเจ้าวาดองค์ปัจจุบันนะครับ ภายในวัดมีวิหารพุทธานุภาพเป็นอาคารที่โดดเด่น รูปแบบเป็น อัตลักษณ์ของชาวล้านนาผสมผสานกับความเป็นไทย มีวิหารสมเด็จพระเจ้าตากสินมหาราชสร้างขึ้นเพื่อรำลึกถึง บูรพามหากษัตริย์ผู้มีความสัมพันธ์แน่นแฟ้นกับผืนแผ่นดินจันทบุรีและ อีกประการหนึ่งที่น่าสนใจก็คือศาลาอุปอุปกลางน้ำ ทางเข้าประดับด้วยทางเดินพญานาคที่มีลวดลายละเอียดงดงามใช้กระเบื้องตกแต่ง อย่างละเมียดละไมนะครับ จุดเช็คอินที่สำคัญที่ห้ามพลาดก็คือการไปกราบสักการะขอพรพระบรมสารีริกธาตุและพระประธาน ประดิษฐานอยู่ภายในวิหารพุทธานุภาพรูปแบบสไตล์ล้านนาที่มันความงดงามมาก เป็นจุดเช็คอินจุดเอ่อจุดแรกนะครับเมื่อไปเข้าไปกราบไหว้ขอพรพระบรมสารีริกธาตุและพระประธาน ในรูปแบบสไตล์ล้านนา จุดเช็คอินจุดที่สองก็คือการได้ไปเยี่ยมชมกำแพง ศิลป์ต้นกระประพฤกษ์ที่ตกแต่งด้วยกระจกสี สวยงามซึ่งสื่อถึงความอุดมสมบูรณ์ความเจริญรุ่งเรือง ที่ห้ามพลาด การได้เยี่ยมชมกำแพง ศิลป์ต้นกัลปพฤกษ์ที่ตกแต่งด้วยกระจกที่งดงามสื่อถึงความอุดมสมบูรณ์และความเจริญนะครับ ต้นกัลปพฤกษ์มีความสำคัญต่อพระพุทธศาสนาเชิงสัญลักษณ์ของความเชื่อโดยต้นกัลปพฤกษ์จะกล่าวถึง พระไตรปิฎกและ วรรณคดีพุทธศาสนารวมถึงบทบาทในวัฒนธรรมความเชื่อของชาวพุทธเกี่ยวกับ ต้นกัลปพฤกษ์ว่า ต้นไม้แห่งความสมบูรณ์หรือต้นไม้ในสวรรค์ที่ให้ ผลสมความปรารถนามีความเจริญรุ่งเรืองและการให้พรเนื่องจากในตำนานกล่าวไว้ว่าผลของต้นกัลปพฤกษ์สามารถให้สิ่งที่ผู้คนปรารถนาได้นะครับ ต้นกัลปพฤกษ์มักจะถูกเปรียบได้เป็นต้นไม้ในสวงสวรรค์ ที่ให้ร่มเงาและความร่มเย็น สัญลักษณ์ของความสมบูรณ์ในชีวิตเปรียบเสมือนการได้รับบุญกุศลที่ส่งผลให้ชีวิต มีความสุขและความสำเร็จสัญลักษณ์ของการให้และความอุดมสมบูรณ์นะครับ การให้ที่ไม่สิ้นสุดคล้ายกับการทำบุญที่เผื่อแผ่โดยไม่หวังผลตอบแทนสะท้อนถึงความเมตตากรุณาและการเสียสละ ซึ่งเป็นหลักธรรมสำคัญในพระพุทธศาสนานะครับ จุดเช็คอินที่สำคัญจุดที่สามก็คือการได้ไปกราบสักการะ พระเจ้าตากสินมหาราชประดิษฐานอยู่ภายในวิหารพระเจ้าตากสินมหาราชนะครับ การได้ไปกราบไหว้พระเจ้าตากสินประดิษฐานอยู่ภายในวิหารพระเจ้าตากสินนั่นเอง วิหารสมเด็จพระเจ้าตากสินมหาราชแม้จะ แม้ว่าวัดเขาสวรรค์ตากจะเป็นวัดที่สร้างขึ้นใหม่ในปีพศสองพันห้าร้อยห้าสิบสี่ แต่สถาปัตยกรรมแบบล้านนาเป็นเอกลักษณ์การสร้างวิหารสมเด็จพระเจ้าตากสินมหาราชภายในสะท้อนให้ถึงความผูกพันของจันทบุรีกับสมเด็จพระเจ้าตากสินมหาราชที่จังหวัดจันทบุรีมีบทบาทสำคัญยิ่งในประวัติศาสตร์ในการกอบกู้เอกราชของ สมเด็จพระเจ้าตากสินมหาราชโดยพระองค์ได้รวบรวมไพร่พลและสร้างสร้างความเข้มแข็งที่เมืองจันทบุรี ก่อนนำทัพไปก็กอบกู้กรุงศรีอยุธยาดังกล่าว นั้นได้ประดิษฐานพระบรมรูปของพระองค์ภายในวิหาร จึงเป็นที่การระลึกถึงพระมหากรุณาธิคุณและวีรกรรมอันยิ่งใหญ่ของพระองค์ที่เชื่อมโยงถึงพื้นที่นี้โดย สมเด็จพระเจ้าตากสินมหาราชทรงเป็นพระกษัตริย์ที่คนไทย เคารพรักและเทิดทูน วิหารประดิษฐ์พระบรมรูปของพระองค์จึงเป็นศูนย์รวมจิตใจให้ประชาชนเข้ามาสักการะกราบไหว้และขอพร เพื่อความเป็นสิริมงคลและรำลึกถึงพระองค์ท่าน วิหารแห่งนี้จะช่วยย้ำเตือนและสืบทอดเรื่องราวประวัติศาสตร์ให้แก่คนรุ่นหลัง ได้เรียนรู้และเข้าใจถึงความเสียสละความกล้าหาญและ พระปรีชาสามารถของสมเด็จพระเจ้าตากสินมหาราชในการกอบกู้บ้านเมืองด้วย ธรรมะที่เกี่ยวกับสมเด็จพระเจ้าตากสินนะครับที่ทรงเป็นกษัตริย์ที่มีคุณธรรมและมีปรีชาสามารถ ทรงมีวิสัยทัศน์และความกล้าหาญในการกอบกู้เอกราชฟื้นฟูบ้านเมืองและส่งเสริมพระพุทธศาสนานะครับ หลักธรรมของท่านก็คือหนึ่ง วิริยะคือความเพียรพยายามนะครับ ของท่านที่ทรงรวบรวมไพร่พลต่อสู้จงสามารถกอบกู้เอกราชได้ สอง สัจจะความจริงใจและความซื่อสัตย์พระองค์ทรงถือมั่นในคำมั่นสัญญาต่อแผ่นดินที่จะรักษาคำสัตย์ไว้กับประชาชนว่าจะต้องกอบกู้ชาติให้สำเร็จ สาม เมตตาธรรมความรักและเมตตาต่อประชาชนแม้จะเป็นนักรบที่เข้มแข็งพระองค์ก็มีความเปี่ยมด้วยความเมตตาธรรม ทรงมุ่งมั่นฟื้นฟูบ้านเมืองและดูแลทุกสุขของประชาชนและทรงอุปถัมภ์พระพุทธศาสนา สี่ ปัญญาความเฉลียวฉลาดและการตัดสินใจที่ถูกต้อง พระองค์ทรงมีความสามารถในการวางแผนยุทธศาสตร์การรบบริหารบ้านเมืองและพัฒนาประเทศหลังสงคราม ห้า สติและสมาธิ การมีสติรู้ตัวและไม่ประมาทพระองค์ทรงมีสติและสมาธิอยู่เสมอในการนำทัพตัดสินเรื่องสำคัญต่างๆใน กองทัพทรงไม่หวั่นไหวต่ออุปสรรคและรักษาเป้าหมายในการกอบกู้เอกราชนี้นะครับ การสะท้อนถึงหลักธรรมที่สำคัญเป็นแนวทางในการดำเนินชีวิตให้กับคนรุ่นหลังได้ดีเยี่ยม จุดเช็คอินจุดที่สี่คือการได้ไปกราบไหว้สักการะพระอุปคุตประดิษฐานอยู่ภายในหอพระอุปคุตกลางน้ำที่งดงาม มากเป็นจุดที่ห้ามพลาดการได้ไปสักการะพระอุปคุตประดิษฐานอยู่ภายในหออุปคุตกลางน้ำที่มีความงดงามมากนะครับ วัดสววัดเขาสวรรค์ตากนะครับทางวัดมีชุดสังฆทานดอกไม้ขันห้าให้บูชาเพื่อสร้างบุญสะสมบารมีแต่ตนเองเพื่อความเจริญรุ่งเรือง ทั่วทางโลกและทางธรรมสามารถเข้าเยี่ยมชมความงดงามของพุทธศิลป์ได้ทุกวัน เปิดบริการเข้าไปสักการะตั้งแต่ แปดนาฬิกาจนถึง สิบเจ็ดนาฬิกานะครับของทุกวัน แวะมากราบไหว้ทำบุญถ่ายรูปมุมสวยๆและร่วมกิจกรรมทางพุทธศาสนาได้ทุกวัน การเดินทางมาที่วัดเขาสวรรค์ตากนะครับ ใช้ทางรถยนต์เพื่อความสะดวกและตรวจสอบเส้นทางหรือสถานที่ติดตั้งเพิ่มโดย เช็คผ่าน Google Map รถบัสขนาดเล็กและขนาดใหญ่ไม่สามารถเข้าถึงได้เนื่องจาก เส้นทางเข้าไปที่วัดเขาสวรรค์ตากค่อนข้างแคบสำหรับการเดินทาง สามารถใช้รถยนต์ขับตรงไปตามถนนสายกรุงเทพมอเตอร์เวย์ผ่านทางหลวงหมายเลขเจ็ดและถนนหมายเลขสามสี่สี่ มุ่งหน้าสู่จังหวัดจันทบุรีพอถึงอำเภอแกลง จังหวัดระยองให้เลี้ยวซ้ายไปตามถนนหมายเลขสามและ ถนนหมายเลขสามหนึ่งเจ็ดขับไปจนถึงอำเภอมะขามจังหวัดจันทบุรีแล้วเลี้ยวขวา ไปตามป้ายวัดเขาสวรรค์ตากขับไปตาม ป้ายผ่านสวนทุเรียนก็จะไปเจอทางเข้าวัดสวนเขาสวรรค์ตากได้นะครับ เส้นทางที่เข้าวัดถ้าวิ่งจากจันทบุรีก็ แนะนำให้ใช้ จี พี เอส ตั้งไว้ที่ Google Map ผ่านแยกทับนคร พอถึงแยกทับนครให้เลี้ยวขวาแล้วเปลี่ยน จี พี เอส เป็นวัดเขาสวรรค์ตาก รับรองไม่หลงทาง จากแยกทับนครไปถึงวัดจะมีทั้งหมดสามแยกให้ไปทางขวาทั้งสามแยกรับรองถึงวัดได้เลยนะครับ สวัสดีครับ